ถ้าครูอาจารย์พูดตรงกันหมดนะอาตมาจะไม่มีความสงสัยและไม่คิดมาทำเรื่องนี้เลย
ใช่
แต่เพราะอาตมาก็ ทำมา อาตมาเกิดมาในสายวัดป่านะ
ครับ
เกิดมาจากอาจารย์ชา
ครับ
เราก็ศรัทธา แต่พอเราเริ่มออกไปตะเวนเที่ยวอุ๊ยทำไมวัดนี้ทำงี้ล่ะ
ครับ
ทำไมวัดนี้ทำอย่างนี้ล่ะ วัดนี้ก็คนมากเราก็เคยศรัทธาพ่อแม่เราก็ศรัทธาแต่ทำไม่เหมือนอาจารย์เรา
ครับ
เราก็เกิดข้อสงสัยแต่เราก็เก็บความสงสัยมันคงจะมีหลากหลายอะนะ
ครับ
เราก็ไม่เคยคิดจะหามาตรฐานมาก่อน
ครับ
นะ จนไปเรื่อยๆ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 จากพระโอษฐ์เนี่ยนะ อาจารย์ที่อาตมาอยู่ด้วยเนี่ยแนะนำมา4 ปีอาตมายังไม่อ่านเลย
ครับ
ศึกษาแต่ครูอาจารย์อาจารย์เราเท่านั้นเก่งที่สุด
ครับ
ผ่านไป4 ปี อ่านจนหมดละฟังเทปหมดละเป็นร้อยร้อยม้วนไม่รู้กี่ร้อยเที่ยวละ ว่างๆหยิบมาอ่านซะหน่อยเปิดไปอ้าว คำพระเจ้าทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับ
เริ่มสนใจเริ่มคิดว่าเฮ้ย ถ้าเรารู้ว่าเมื่อพระเจ้า 2,000 กว่าปีพูดอะไรไม่ดีเหรอ
ครับ
โอ้อาตมาตะลุยอ่านเลยปึ๊ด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 6 เดือนรวด
อืม
อ่าน6 เดือนก็ยังเก็บประเด็นอะไรไม่ได้นะ
ครับ
เข้าใจเหมือนไม่เข้าใจก็รู้สึกว่าดีนะ
ครับ
แต่ก็เริ่มอ่าน รอบที่2 3 4 5ไล่ไปเรื่อยๆ เริ่มรู้แล้วว่าเริ่มไปเจอโอ้พระสูตรนี้อาจารย์เราเอาตรงนี้มาพูดอาจารย์โน้นเอาตรงนี้มาพูดเอ้าทุกคนเอาจากของพระเจ้ามาพูดนี่
ครับ
แล้วเราศึกษาของพระเจ้าอย่างเดียวมันก็ได้ครบเลยเนี่ย ก็เริ่มเจาะลึกมาเรื่อยๆก็เลยเริ่มเจอประเด็นพวกเนี้ย
ครับ
ว่าเอาไปเจอ เอ๊ะ พระเจ้าบอกว่า คำพระเจ้าจะหายไปเพราะไป สนใจสาวกภาษิต
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ไม่สนใจตถาคตภาษิต เป็นไปได้ไงอ่ะ แล้วอาจารย์เราไม่ดียังไง โอ้โห ในหัวตีมากเลยใช่ไหม แล้วอาตมาก็เชื่อแบบครูอาจารย์บอกซ้ายเป็นซ้ายขวาเป็นขวานะ เราก็เลยเริ่มมาค้นนะ คำตอบเนี่ยมันไม่ได้แป๊บๆนะ ปีหนึ่งเจอข้อหนึ่ง
ครับ
อีกปีเจออีกข้อหนึ่งเนี่ย กว่าจะเจอแต่ละข้อแต่ละข้อจนปิดรูรั่วช่องโหว่ต่างๆได้ปิดเนี่ยไม่ได้เพราะไม่ได้รู้จักคนอื่นไม่รู้ว่าจะมีใครมาแย้งหรืออะไร
ครับ
ปิดของตัวเอง
ฮะ
ว่าตัวเองต้องไม่สงสัย ถ้าตัวเองยังสงสัยเนี่ยเอ้ยยังไม่ใช่เฮ้ยอาจารย์ฉันยังดีนะยังใช่แต่พอมันปิดหมดโอ้โหเฮ้ยอาจารย์เราก็ต้องวาง
ครับ
อย่างเงี้ย เราก็เลยเริ่มเก็บแต่คำพุทธเจ้าไปเรื่อยๆมันก็เลยยิ่งชัดชัดชัดไปเรื่อยๆอย่างนี้ไง ก็เลยเริ่มจุดประกายเนี่ย
ครับ
อยาก รวมคำพุทธเจ้าเพราะว่า ท่านพุทธทาสรวมได้5 เล่ม
ครับ
22 ปีและเกี่ยวกับอริยสัจกับปฏิจจสมุปบาทและประวัติของพุทธเจ้าและคำตักเตือนสั่งสอนภิกขุ
ครับ
อาตมาก็ได้แต่คิด จินตนาการเราเองว่ามันจะมีวันไหนไหมเนาะที่ มีใครสักคนเนี่ย ทำคำพุทธเจ้าออกมาทั้งหมด
ครับ
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้เพราะตอนนั้นอยู่รูปเดียว นะไม่มีแขนขามือไม้อะไรต่ออะไร อาตมาอยู่รูปเดียวมาเกือบ10 ปีป้ายวัดก็ไม่เคยตั้ง
ครับ
ไม่มีใครรู้ว่าอาตมาอยู่ที่นี่กับภิกขุอีก2 รูป ภิกขุอีก2 รูปก็อยู่ให้อาตมาจนอาตมาพ้นนิสัยที่เหลืออาตมาก็อยู่คนเดียวมาตลอด
ครับ
นะ อย่างเงี้ยเพราะนั้นอาตมาก็ ไม่มีใครรู้จักมา10 กว่าปีอะนะ
อืม
แต่ทั้งก็มีทีละคน2 คนแล้วก็ตอบโดยคำพุทธเจ้าไปเรื่อยๆศึกษาเพื่อให้ตัวเองรู้ไม่ได้คิดอยากจะบอกใครแล้วก็หรือให้ใครรู้ตาม
ครับ
เพราะอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆตอนบวชก็ไปอยู่
ครับ
ที่ วัดของอาจารย์ตัน ลูกศิษย์หลวงพ่อชาเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งอยู่ที่บ่อทองนะชลบุรีเป็นป่าวัดเล็กๆมีภิกขุไม่เยอะคือเราอยากสงบอะ
ครับ ครับ
นะ แต่ก็ด้วยที่อาจจะมีเหตุปัจจัยอะก็ทำให้เราต้องมาอยู่ที่นี่นะกับ
ครับ
ภิกขุเถระอีก2 รูปอย่างเนี้ย
ครับ
แล้วก็เลยเป็นเหตุให้ได้ศึกษาตรงนี้
ครับ
นะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยโยม
จริงก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีที่สุดที่เราจะคัดกรองเพียงแต่
พอเข้าใจไหม อืม
ติดอีกนิดหนึ่งอีกเวลาที่ฟังพระอาจารย์บรรยายพระอาจารย์บอกว่า
อ่า อืมอืม
พระอาจารย์จะเอาพุทธวจนะทั้ง33เล่มนะฮะมาแทนที่พระไตรปิฎกทั้งประเทศแล้วก็ทั้งโลกท่านเอง
อืม อืม อ๋อ
ที่ติดใจแต่เรื่องที่เราจะเชิดชูคำของพระพุทธเจ้าเนี่ยอันนี้
อ่าฮะ
สุดยอดที่สุดแล้วครับอาจารย์ฮะเพียงแต่ติดแค่คำที่พระอาจารย์บรรยายนะว่าจะเอามาแทนที่คนฟังก็เลยเอาไปโจมตีว่าพระอาจารย์เนี่ยจะล้มจะทำลายพระไตรปิฎก
อืม อืม อ๋อ อาตมาเนี่ย
ทั้งหมด
ไม่มีอำนาจไปทำอย่างนั้นหรอก
ครับ
แต่สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นไปได้เอง
ครับ
เพราะศรัทธาของผู้ที่ศึกษา
ครับ
ผู้ที่ศึกษาเนี่ยแต่ละคนเมื่อศึกษาคำพระพุทธเจ้าเขาจะรู้เองโอ้นี่คำพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
แม้แต่เราไม่เคยฟังคำพระพุทธเจ้าเลย ครั้งแรกที่เราอ่าน จากโอษฐ์5 เล่ม เฮ้ยพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยภิกขุทั้งหลายอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายสารีบุตรดูก่อนเราเป็นคำที่ไพเราะสละสลวย
ครับ
แม้แต่ในครั้งพุทธกาลที่ไปอยู่กับโรงนาพระเจ้า
ครับ
2 คน
ฮะ
ไม่รู้จักพระเจ้าเห็นนะ
ครับ
แต่พอพระเจ้าเห็นเอานั่งสมาธิดีเดี๋ยวจะแสดงธรรมให้ฟังอ่ะอาวุโสพูดธรรมะไปสินะพูดไปพระเจ้าพูดไป โอ้พระเจ้าแน่เลยกราบขอขมาพระเจ้ารู้เลยว่าพระพุทธเจ้านี่ขนาดปุถุชนนะ
ครับ
ฟังพระเจ้าไปเรื่อยๆเพราะนั้นเราทุกคนเนี่ยฟังแต่พุทธวจนะรู้เรื่อง
ครับ
จะรู้เองโอ้โหพระเจ้าคน ธรรมดาพูดอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
อย่างเงี้ยคำต่างกันไง อย่างเงี้ย
จะพูดถึงผมก็เชื่อว่าทุกคนที่ได้อ่านพระไตรปิฎกที่แปลไทยแล้วนะ
อืม อืม
มันจะมีความซาบซึ้งเพราะมัน
ซาบซึ้ง
ถ้ามีคนถามว่าเอ๊ะ แล้วรู้ได้ไงว่าแปลจากตัวบาลีมาเป็นภาษาไทยเนี่ยไม่ได้เสริมเติมแต่งให้มันสละสลวยเหมือนบทกวีเนี่ยมันจริงหมดหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ถ้ามีคำถามนะฮะ
ก็นี่ไงทีแรกเราก็เชื่อ 100% เหมือนกัน
ครับ ฮะ
วันนั้นมันก็ไปทีละ step ไง step เหมือนโยมนี่แหละ
ครับ ครับ
คิดว่าท่านเนี่ยไม่ผิดเลยเป๊ะนะ
ฮะ
เป๊ะไปเป๊ะมาไป การที่เราเสพครบมากเรา แค่อาตมาคนเดียวนะ
ครับ
อาตมาเริ่มเห็นแล้ว ท่านมีตรงไหนไม่ตรงกันบ้างเพราะเราเริ่มจำได้หมดทั้ง5เล่มไง
ครับ
หน้านี้เชื่อมหน้านี้หน้านี้เชื่อมหน้านี้จำได้หมด
ครับ
นั้นเอ้าบาลีอันเดียวกันภาษาไทยไม่เหมือนกันอ๋อรู้ละ5เล่มนี่คนละคนทำกัน
ฮะ ใช่ใช่คนละคนแปล
เริ่มรู้ทีละอันทีละอ๋อมีสำนวนไม่เหมือนกันนี่เป็นการเรียนรู้ทั้งนั้นเลย
ครับ
จากศูนย์มันอาตมาศูนย์ไม่รู้อะไรเลย
ครับ
เรียนรู้ไปทีละนิดทีละนิดเหมือนกับที่โยมบอกเนี่ย
ครับ
สงสัยไหมสงสัย
ครับ
แล้วมีไหมที่คนแต่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายมี
ครับ
ปัจจุบันนี้ยังมีเลย
อืมฮะ
หนังสือปัจจุบันเนี้ย
ใช่ใช่
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแล้วไส้ในก็แต่งเอง
ไม่ใช่เลย
ใช่ไหม
ฮะ
แล้วเป็นไปได้ไหมว่าอดีตมีอย่างนี้มี
อืม อืม
แต่เพราะพระพุทธเจ้า ท่านป้องกันการผิดพลาดตรงนี้ไปแล้ว
ครับ
โดยท่านย้อนกลับไปที่ตัวท่านเองว่าท่านจะต้อง กำหนดสมาธิทุกครั้ง
ครับ
เพื่อให้คำพูดของท่านทุกคำไม่พลาดเป๊ะคำเดียวก็พลาดไม่ได้ นั้นคนคนเดียวที่พลาดไม่ได้แม้แต่คำเดียวคือพระพุทธเจ้า
ครับ
ดังนั้นเวลาตรวจคำพระพุทธเจ้าคือเอ๊ะรู้ได้ไงคำพระพุทธเจ้า ถ้าคำไม่สอดรับกันไม่ใช่ นะ แต่กว่าจะ ได้ความรู้ตรงนี้ต้องเสพครบมาก แรกๆก็ไม่รู้
ครับ
แรกๆก็งงเหมือนกัน แต่แรกๆไม่ได้คิดจะคิดว่าอันนี้ผิด
ครับ
คิดว่าอันนี้แหละใช่แน่นอนพระไตรปิฎกเนี่ยใช่แน่นอน
ครับ
ครั้งแรกก็คิดเหมือนโยมพระไตรปิฎกคือใช่หมด
ครับ
อ่านไปอาทิตย์หนึ่งหมดแรงไม่รู้เรื่องไว้อะไรก็ไม่รู้นะแต่พอผ่านมา4 ปีมานั่งอ่านของท่านพุทธะ
ครับ
อาตมามีความรู้สึกว่าเฮ้ยพระเจ้ารู้เรื่องพูดรู้เรื่องนี่ว่าไม่ใช่พูดไม่รู้เรื่อง ครั้งแรกพอบวชมาพรรษาแรกอ่านพระไตรปิฎกนะคืออ่านไม่รู้เรื่องทนอ่านอาทิตย์หนึ่งนะ
ใช่ใช่คนจะว่าอย่างนั้นอ่านไม่รู้เรื่อง
อ่านไม่รู้เรื่องไหม วาง นะเหมือนอาจารย์เราบอกใครไปนั่งอ่านพระไตรปิฎกนะไม่ไหวหรอก ครูอาจารย์เราบอกถูกแล้วอย่า
ครับ
ไปเป็นแบบว่าหนอนหนังสืออ่ะใช่ไหม
อืม ครับ
เราก็ครูอาจารย์เราพูดถูกแล้วพระไตรปิฎกจบ ใครมาพูดพระไตรปิฎกอาตมาเนี่ยพรรษาแรกๆพรรษา1 2 3แล้วอาตมาด่าหมดอ่ะ เฮ้ยพวกนักศึกษานักเรียนมันต้องปฏิบัติเลยนั่งสมาธิเดินจงกรมเลยเราก็จะเป็นแบบสายปฏิบัติอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหม แต่พอโอ้โหมันไม่ใช่อย่างเงี้ย เพราะเวลาพอปฏิบัติไปมันเอาแค่สายเดียวกันมันก็เริ่มไม่เหมือนกันแล้ว
ครับ
200-300 สาขาเริ่มสอนไม่เหมือนกัน บางสาขาก็เริ่มกลับไปเป็นเดรัจฉานวิชา
อืม
มีมีดหมอมีตะกรุดมีรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ทั้งที่ครูอาจารย์ต้นสายเนี่ย
เนี่ยนี่ อืมไม่ได้ทำ
ตั้งกติกาสงฆ์มาเลยบอกว่าห้ามรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ใช่ไหม
ใช่ ครับ อืมครับ
เอาแต่ลูกศิษย์ทำไมทำเอามีสายเดียวกันนะ สายเดียวกันก็ไม่เหมือนกันแต่นั้นนี่คือความเปลี่ยนแปลงกฎอนิจจัง มันจะเปลี่ยนไปเรื่อย
ครับ
ลดระดับไปเรื่อยไปเรื่อยอย่างเงี้ย แต่อะไรที่คงตัวพุทธวจนะจะคงตัว
ครับ
นั้นทำแต่งใหม่มันจะถูกเปลี่ยนแปลงไป ไม่จีรังไม่ถาวร เพราะ ไม่มีสาวกคนไหนนะโยมที่บรรลุเสียนะว่าคำฉันอากาลิโกจริงไหม ไม่มี นั้นสิ่งเหล่านี้อะไรที่พระเจ้าทำได้คนเดียวแล้วสาวกทำไม่ได้เนี่ยเราต้องชัดไง
ครับ
อันเนี้ยอากาลิโกเนี่ยไม่มีสาวกทำได้ นะ